มีรายงานข่าวจากผู้สื่อข่าวเข้ามานะคะว่าช่วงเวลาประมาณ 19:30 น. 1 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะคุณน็อตก็เดินทางไปพบกับทางพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีนะคะเดินทางไปพร้อมกับทนายความคุณอดุลทินพงศ์เข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมโดยคุณน็อตนี่ยกมือไหว้พร้อมทั้งกล่าวขอโทษกับสิ่งที่ไม่ดีขอโทษที่ทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นและก็บอกกับทางทีมข่าวด้วยนะคะว่าพร้อมจะรับผิดชอบขอโทษทุกคนที่คุมสติได้ไม่ดีพอตัวเองพยายามติดต่อกับน้องคู่กรณีทุกวันแต่ว่าพอช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะคะคุณแม่ก็ไม่รับโทรศัพท์แล้วส่งข้อความไปหาตลอดยืนยันว่าแม้จะติดต่อไม่ได้แต่ก็พยายามจะติดต่อทุกวันด้วยเหมือนกัน
ที่แบบ ผมทำไม่ดี ผมขอโทษ ที่ทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นครับ
โอเคไหมครับรับผิดชอบนี่หมายถึงได้มีการพูดคุยกันนะครับคุณน็อตครับ
ผมพยายามติดต่อน้องทุกวันครับ
ได้ยินว่าวันนี้ก็ติดต่อจะเข้าเยี่ยมน้องด้วยใช่ไหมคะ
ผมจะหาน้องทุกวันครับ แต่วันนี้ มัน ช่วงเย็นก็คือคุณแม่ก็ไม่ได้รับโทรศัพท์ผมแล้วแต่ผมก็ ยังส่งข้อความไปถึงเขาเหมือนเดิมครับ
ค่ะทางพนักงานสอบสวนบอกว่าจากนี้คงต้องมีการสอบปากคำนะคะและก็อาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง